สบายดีสบายดีพี่น้อง วันนี้พบกับช่องแป๊บซี่สาวภูไทอีกแล้ว มื้อนี้แป๊บซี่กะ สิไปกินตำมี่นะพี่น้องอยู่ฮ้านบ้านเฮานี่แหละ แต่ก็จักมันสิเปิดหรือบ่เนาะพี่น้องไปเบิ่งนำเดียว เพิ่นบ่ได้ค่อยสิเปิดเนาะเพิ่น บางทีเขาไปเว้แล้วก็เขาบ่ได้เปิดเนาะทางฮ้านเขาก็ เดี๋ยวไปเบิ่งนำเดียวเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณ สองสามโมงแล้วพี่น้องเดี๋ยวแป๊บซี่สิกำลังสิไปแล้วพี่น้อง ว่าสิชวนน้องไปจักเพิ่นสิไปหรือบ่ คันน้องบ่ไปก็ไปคนเดียวเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งกัน เด้ตอนนี้ก็ฮอดฮ้านเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องนี่ฮ้าน แล้วก็มี ด้านนี้นำ จานเท่าแล้วก็ สองห้าพันจานสองห้าพันนะพี่น้อง อืม กินอยู่พุ่นแล้วนะล่ะ กินอยู่พุ่นเนาะ เอาสิกินอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง อันนี้มันแดดเอาพี่มันแดด กินนี่มาสะ
เขามา
โอเคสะ
เติน
เอากินนี่เนาะมากับนุ่มนิ่มอืม ที่แรกว่าสิมากับน้องชายแล้วก็ น้องชายไปตัดผมนะพี่น้องเพราะว่าใกล้สิเซ็งแล้วมื้ออื่นก็เซ็งแล้วพี่น้อง มื้ออื่นก็เป็นวันพุธเนาะ พุธพฤหัสศุกร์เนาะเซ็งพระเคนหนึ่งเนาะพี่น้องสามมื้อ แล้วก็พักอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้อง ใกล้สิจบแล้วพี่น้องเอาแป๊บซี่ก็ แชทพี่เด้อ มากับน้องนิ่มพี่น้อง สบายดีแน่ พอเลย
สบายดี
เอาสั่งเป็นตำหมูเนาะพี่น้อง ตำมั่วค่ะ
ที่นั่งกินอยู่นี่เลยบอก
เดี๋ยวถ้าถ้าแบบนั่งกินนี่นั่นเลย
เย้
อาจังหน่อยนะพี่น้อง นุ่มนิ่มกะเล่นเกมนะพี่น้องว่ามีอย่างหรอกนะ เกม ตัวเย็นดีอยู่นะแต่ว่าแดดส่อง กลางคืนมันก็เปิดมันเปิดไฟแสงสีได้กลางคืน
มีน้ำกำลังร้อนเอ้าบักไง ต้องการ คือได้ ฉันไปปั่นอะไร
อากาศก็ยังหนาวแน่อยู่เนาะพี่น้องกลางคืนละหนาวเนาะพี่น้องกลางตอนเช้าบ่ แล้วก็ตอนเที่ยงๆมาแล้วก็มันแดดแล้วก็ร้อนเนาะพี่น้อง ร้านเพิ่นก็ใกล้เฮือนนี่แหละย่างมาก็ฮอดแล้วพี่น้องใกล้แคมทาง คือกับร้านกินข้าวเป๊ะมื้อนั้นนะพี่น้อง ก็เลยมากินกับน้องนิว จะเพิ่นก็ตำออกมาแล้วแล้ว จักหน่อยทาจักหน่อยนะพี่น้อง ว้าวมาแล้วทุกคนอืม ว้าย เอาเฮ้
เอาซ่อมให้นะ ฉันต้องการซ่อม ฉันไม่ต้อง
ลงมือกินเลยทุกคน
ผัก
ใช่ปะ ลงมือเลย
ยังบ่ได้ จะขอตอน
น้ำลายแตก เดี๋ยวพี่น้องมากินน้ำเดียว ใช่ปะเนี่ย ป้าแซ่บ ตำฮันนี่แซ่บ อืม แดดส่องนะพี่น้อง เอาบะบง ใช่ปะ สดน้ำนะพี่น้อง
ข้าวเยอะอ่านซ่อมมันนี้มือเหินดิ
อืม ของหอมเนาะ เต็มเต็มเต็ม อ่า คือมาพักกะลำเนาะ ใช่ปะ คำง่ายๆเลยนะพี่น้อง คนว่าคนดอกมืดเนาะพี่น้อง อืมมาได้พี่น้อง ใช่ปะ นี่โคโรนี่
น้ำมีปะ
อืม
ไม่ใช่
เอาละ มีน้ำบ่
น้ำมัน น่ากินธรรมดาปะ
เผ็ดบ่ เป็นไง ฮะ
โอ้โห
เมื่อยบ่ ฮะ ฮะ เป็นยัง
มืดเลยนะ
เอาคือนอนแล้วนะจ๊ะ
มอย
อ้าว
จะนอน
เออกินก่อน อิ่มแล้วบ่เนี่ย หมดกี่บ่
เออแต่พ่อพ่อยังไหว
อืมอิ่มไวจ้ะ อืม เด้ทุกคนตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วเนาะ เบิดแล้วพี่น้องพอดีอิ่ม เราสองคนก็กินเบิดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องไว้มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แป๊บซี่เด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
แบบ
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้